จริงๆก็ได้ศึกษาดูใจกับ ยุ้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเราได้เติมเต็มซึ่งกันและกันในสิ่งที่บางทีผมขาดอะไรที่ผมยังไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ยุ้ยก็มาเติมเต็มในส่วนนี้ของผม แล้วก็รู้สึกเขามียุ้ยเข้ามาในชีวิตเนี่ยเราก็มีรอยยิ้มมีความสุขมากขึ้นนะครับก็ตรงนี้นะครับทำให้ผมแบบมันก็เหมือนกับว่า ชีวิตเราก็มีความสุขหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็เครียดกับในเรื่องของงานอะไรพวกนี้มากกว่า ก็สำหรับคิมนะครับก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ได้แบบว่ามีผู้มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับคิมก็สัญญาในความรัก ที่มีให้กับยุ้ยในครั้งนี้นะครับก็จะดูแลจนจนกว่าจะจะวันสุดท้ายของชีวิตนะครับก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ ก็ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะดิฉันใคร่ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจให้เกียรติขึ้นเป็นประธานคล้องมาลัยและกล่าวอวยพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวค่ะ กราบขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ผมรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ให้มาเป็นประธาน ในการกล่าว อวยพร เนื่องใน พิธีมงคลสมรส ระหว่างคุณ Sumeth กับคุณ Ubonluck ทั้งคู่บ่าวสาวนั้น ได้คบหากันมาเป็นเวลานานพอสมควร และประกอบกับการศึกษาวัยวุฒิคุณวุฒิผมพิจารณาดูแล้วว่าเห็นทั้งสองฝ่ายนั้นเหมาะสมกันทั้งปวง ผมเชื่อมั่นนะครับว่า คู่บ่าวสาวนั้น จะสามารถสร้างชีวิตสมรส ให้มีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงและก็มีความรุ่งเรืองพร้อมกับยั่งยืนด้วยครับ นั้นในโอกาสนี้ ผม ขอให้ คู่บ่าวสาวของเรา จงมีความสุขความเจริญในชีวิตสมรสคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการ ชัยโย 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 ชัยโย
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาอวยพรบ่าวสาวในวันนี้ค่ะ
I won't push you away, no, there's something worth saving. I'm not gonna let you go. No matter how afraid, I'll promise that I'll stay.
ค่ะวันนี้นะคะก่อนอื่นคือต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติในงานทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมยินดีกับพวกเราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้ไปค่ะ พวกเราทั้งสองคนก็จะไม่ทำให้ทุกๆท่านผิดหวัง เราจะรักกันไปตลอดนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราสองคนถ้าทำอะไรผิดพลาดไปดูแลแขกไม่ทั่วถึงยังไงต้องขออภัยณที่นี้เอาไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็คือก่อนจะไปสู่พิธีกรคนที่อยากจะขอบคุณมากๆนั่นก็คือทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของทั้งฝ่ายยุ้ยแล้วก็ทั้งฝ่ายคิม ทั้งฝ่ายคิมมีทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆ ถ้าไม่มีทุกๆท่านเนี่ยก็คงจะไม่มีเราทั้งสองคนในวันนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างกว่าจะมีงานในวันนี้ได้ก็คือถ้าไม่มีทุกๆท่านเหล่านี้เนี่ยงานในวันนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าเราสองคนน่ะทำกันเองได้ไม่หมดอย่างนี้แน่นอน ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆจริงๆค่ะ